คณิตศาสตร์น่ารู้สไตล์ครูธนกฤตคลิปนี้นะครับ เป็นการนำสมบัติของการเท่ากันแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ ช่วยให้เราแก้สมการได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ เชิญติดตามชมครับ
ข้อต่อไป
รัชดาสะสมนิยมได้ค่ะ
เชิญครับ
7 ลบ 5 เท่ากับ 12 2 บวก 2 เท่ากับ 4 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 ค่ะ
เด็กหญิงปุญญดา เรืองรัตน์ได้ 20 ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจในการแก้สมการให้กับนักเรียนนะครับ โดยการใช้สมบัติของการเท่ากันช่วยในการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมบัติของการเท่ากันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สมบัติ สมบัติที่ 1 ก็คือสมบัติการสมมาตร สมบัติที่ 2 สมบัติการถ่ายทอด สมบัติที่ 3 สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก สมบัติที่ 4 สมบัติสุดท้ายนะครับ สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนี้นะครับ จงแก้สมการต่อไปนี้ 15 เท่ากับลบ 8a บวก 3a ส่วน 5 ลบ 5 ซึ่งเป็นสมการที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนในระดับเรานิดหนึ่ง กล่าวคือเราก็ไม่สามารถนั่งแทนค่าตัวแปรแล้วหาค่าออกมาได้ทันท่วงที เราก็ต้องใช้สมบัติของการเท่ากันช่วยสำหรับวิธีการแก้สมการ สมการที่เห็นเนี่ยบางคนอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวแปรมันมาอยู่ด้านขวาครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถสลับที่จากด้านขวามาอยู่ด้านซ้าย สลับที่จากด้านซ้ายไปไว้ด้านขวานี่ก็สามารถทำได้ เพราะมันเป็นไปตามสมบัติสมมาตร ซึ่งสมบัติสมมาตรเนี่ยกล่าวไว้ว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a ก็หมายถึงสามารถสลับไปมาได้ครูก็สลับได้แบบนี้ การแก้สมการก็คือการกำจัดตัวเลขที่อยู่ด้านเดียวกับตัวแปรให้หมดไปให้เหลือแต่ตัวแปรตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เรามองเห็นก็คือลบ 5 เรากำจัดออกได้ไง เราก็เอา 5 มาบวกนะครับ เอาตัวมันเองมาบวก แต่ต้องบวกทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ อันนี้มันก็เป็นไปตามสมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก ก็คือถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก 4 ซ้ายมือก็จะเหลือลบ 8a บวก 3a ส่วน 5 นะครับ ส่วนด้านขวามือ 15 บวก 5 ก็ได้เท่ากับ 20 ตัวต่อมาก็คือเลข 5 ที่มันหารอยู่ การกำจัดเลข 5 ก็ต้องเอาเลข 5 เนี่ยมาคูณ ซ้ายมือคูณด้วย 5 ขวามือก็ต้องคูณด้วย 5 ซึ่งเราทำแบบนี้ก็เป็นไปตามสมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ กล่าวคือถ้า a เท่ากับ b แล้ว a คูณ c ก็เท่ากับ b คูณ 4 ทีนี้มาดูบรรทัดต่อไป ซ้ายมือเหลือเท่าไหร่ 5 1 5 5 1 5 เราก็ตัดทอนกันก็เหลือลบ 8a บวก 3a ส่วนทางด้านขวามือ 20 คูณ 5 ก็ได้ 100 ทีนี้เราก็ทำต่อนะครับ เราจะเห็นว่ามีตัวแปรตัว a เนี่ยอยู่ 2 ตัว ความหมายของตัว a อยู่ 2 ตัวก็คือตัวแปรเหมือนกันเนี่ยเราสามารถเอาตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวแปรเนี่ยมาบวกลบกันได้ ซึ่งในที่นี้บวกลบกันก็ได้เท่ากับลบ5ก็คือเอาลบ8มาบวกกับ3ก็ได้ลบ5มันก็เลยได้ลบ5เท่ากับ100 2บรรทัดนี้เท่ากันได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นไปตามสมบัติการถ่ายทอดนะครับ ก็คือถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c แล้ว a จะเท่ากับ c ถ้าเรามองซ้ายมือก็เหลือตัวสุดท้ายก็คือลบ5นะครับลบ5คูณกับ a อยู่ เราก็ต้องเอาลบ5มาหาร ความจริงการเอาลบ5มาหารก็คือการคูณด้วยส่วนกลับของลบ5นั่นเอง ก็คือด้านขวามือเราก็ต้องเอาลบ5มาหารเช่นเดียวกัน ก็คือได้100หารด้วยลบ5ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามสมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณนะครับ ก็คือถ้า a เท่ากับ b แล้ว AC เท่ากับ BC นะครับ ทีนี้เราก็มาตัดทอนนะครับลบ5 1ลบ5ลบ5 1ลบ5ก็จะได้1หาร1ก็มีค่าเท่ากับ a ด้านขวามือลบ5 1ลบ5ลบ5อะไร100ก็ต้องเป็นลบ20ลบ5คูณลบ20จะได้100ขวามือก็จะได้ลบ20เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าคำตอบของสมการก็คือ a เท่ากับลบ20นะครับก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับก็ขอฝากพวกเราให้เข้าไปติดตามคณิตศาสตร์น่ารู้นะครับสไตล์ครูธนกฤษในช่องชาดำเย็นเข็ม YouTube เพื่อเด็กหลังห้องหรือว่าใน Facebook นะครับธนกฤษโมราสินก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถเข้าชมได้นะก็คงจะลาพวกเราเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ